สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟัง เมื่อเรานอนอยู่แล้วเราได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเราก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมทุกคน ทุกคนดูจนแบบเราทนไม่ไหว เอ๊ะทำไมมันเสียงดังจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เน่เน่นี่
เราก็เลยเข้ามาดูปุ๊บพอมาดูปุ๊บอ้าวเขาทำอะไรกันวะ
เน่โยพี่โยซุน
ก็เลยแอบถ่ายมาให้ทุกคนดู ทุกคนดู เขาน่าจะมีการแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนดูสิ ดูสิเขาแข่งขันกันแบบ อืม เอาเป็นเอาตายมากเหมือนแบบถ้าคนชนะนี่ต้องได้รางวัลใหญ่แน่เลยทุกคนดู นี่ก็สังเกตมาแบบ อืม เขาทำอะไรกันว่าอะไรเงี้ย ทำไมสนุกจังเลย ที่จริงอยากลงไปเล่นกับเขาด้วยนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาเล่นกัน น่าจะเล่นนานแล้วทุกคน แต่เราเพิ่งถ่ายคลิปแล้วก็เพิ่งแบบ เอ๊ะ เขาทำอะไรกันอะไรเงี้ย ตอนแรกคิดว่าเขาทะเลาะกันด้วยซ้ำเกมที่เห็นนี้นะทุกคน น่าจะเป็นเกมแทงลูกโป่งนะทุกคน เขาจะแบ่งเป็นสีเห็นไหมทุกคน สังเกตว่ามีสีฟ้าแล้วก็สีส้ม เนี่ยก็จะมีคนถ่ายคลิปด้วย อืม ทุกคนดูนะ สังเกต สังเกตที่ผู้ชายนะทุกคน เห็นไหม ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ หน้าตาหล่อเชียว ที่ตุรกีทุกคนพูดจริงๆนะ ผู้ชายเขาหน้าตาดีทุกคนนะ ทุกคนเชื่อไหมว่าขนาดคนเก็บขยะยังหน้าตาดีเลย เอาล่ะทุกคนมาเข้าเรื่องกันดีกว่า เห็นไหมทุกคนเขาเล่นกันแบบ อืม กูต้องชนะนะ ฉันต้องชนะนะ อะไรอย่างเงี้ย เธอห้ามแย่งฉันนะ ห้ามแย่งนะ ห้ามนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ทุกคนดูดู อืม มันน่าสนุกมากเลยอะ อยากลงไปเล่นกับเขาจังเลย ทุกคนมาคอยลุ้นนะว่า ถ้าเกิดว่าเขาชนะแล้วเขาจะได้รางวัลอะไร นี่ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาได้รางวัลอะไรกัน ทำไมเขาถึงแบบเล่นกันแบบจริงจังขนาดนี้ ตอนนี้น่าจะเหลือสองคนสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะชนะผู้ชายจะยอมผู้หญิงไหม หรือว่าผู้หญิงจะยอมผู้ชายไหม เอาละทุกคน เล่นทีเผลอหรือเปล่า เขาน่าจะกำลังเจรจากันอยู่นะทุกคน ผู้หญิงคนนี้จะบอกว่า เอ้ย ให้ฉันชนะนะ อะไรประมาณนี้ ว่าผู้ชายจะยอมหรือเปล่าทุกคนดู อ่า ทุกคน ดู ดู ดูช็อตนี้ให้ดีๆนะทุกคน เตรียมตัวดูให้ดีๆ อืม แตกแล้วจ้า เอาละทุกคน เมื่อแตกแล้ว ผู้ชายคนนี้เสื้อสีฟ้าก็เป็นฝ่ายชนะนะคะทุกคน ทุกคนมาดูกันว่าเขาจะได้รับรางวัลอะไร นี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาได้รางวัลอะไร อ้าว เสร็จแล้ว แยกย้าย อ้าว รางวัล รางวัลอยู่ไหน อืม สรุปไม่มีรางวัลนะทุกคน เขาเล่นกันสนุกสนุก ที่ทุกคนเห็นตรงนี้น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะทุกคนที่เขามาเดินเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย